ทริปนี้พาไปเที่ยวแคมปิ้งในอุทยานแห่งชาติกันบ้าง เรามากันที่จังหวัดชัยภูมิ เพลิดเพลินกับธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ รายล้อมด้วยภูเขาน้อยใหญ่ อากาศเย็นสบาย ครบทุกไฮไลท์เลยทีเดียว ที่พลาดไม่ได้คือในช่วงนี้ เป็นเทศกาลเที่ยวชมทุ่งดอกกระเจียว แต่ละจุดเด็ดๆทั้งนั้นเลย จะมีอะไรกันบ้างติดตามทริปนี้ที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม กับพวกเราโมมาซ่าค่ะ
Hey, alright.
ทริปนี้เราลงความเห็นกันว่าเราจะไปชมทุ่งดอกกระเจียวกันที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ชัยภูมิค่ะ ช่วงมิถุนาถึงสิงหาคม เป็นเทศกาลท่องเที่ยวดอกกระเจียวบาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
The sky is blue, the sun is high. Sitting here on my own. I think of you, you're on my mind, you know. To me, that's alright.
ระยะทางจากกรุงเทพถึงอุทยาน ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตร ไปตาม Google Map ใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงครึ่งเท่านั้น ก็มาถึงแล้วค่ะ เฮ้ยสะพานอะไรอะเนี่ย รถไฟเหรอ
รถไฟ
นี่จ้า ทุ่งดอกกระเจียว
ขับต่อไปอีกสิบสามกิโลเมตร
นี่มีตกด้วยพันยังไม่ต้องใกล้ๆ
ไม่ไม่ใช่มัน น่าจะไปตรงนู้นนะ
โอ้เนี่ยรถขับ
I spend my days just dreaming about you. Well, now that's just what I will do.
ข้างหน้าแล้วจ้า โอ้โห รถติดยาวๆ ยับยับ
เกือบกิโลอ่ะ
ยาว แปดร้อย เมตรจ้า จี พี เอส บอกว่าอย่างนั้น แต่ว่าคนเยอะมากๆเลย แล้วฝนมาอีกแล้วเรามากับความโชคดีของเราเหลือเกิน ท้องฟ้าครึ้มมาเชียร์
You know, to me, that's alright.
วัดดีตรงนี้ เนี่ยสี่สิบ
You know, to me, that's alright.
รถสามสิบ แปด
ครับ
ขอจองท่องเที่ยวต้องซื้อบัตรเข้าก่อนนะครับแต่สแตมป์ต้องขึ้นไปด้านบนนะครับ ที่ศูนย์บริการนะครับ
ฮะ
อ๋อค่ะ
ขี่ขึ้นไปซ้ายมือสองคนหนึ่งร้อยสิบบาท
อ๋อ โอเค เสียค่าเข้าอุทยานคนละสี่สิบ แล้วก็ค่า อ่า ค่ารถยนต์ สามสิบบาท นี่เรามาสองคนก็รวมทั้งหมดละ หนึ่งร้อยสิบบาท แล้วถือว่าเป็น challenge อีกอย่างหนึ่งของโมก็คือ การมาสแตมป์พาสปอร์ตของอุทยาน นี่เป็นอีกจุดขายที่จูงใจสำหรับนักท่องเที่ยว ได้เก็บสะสมตราประทับของอุทยานแห่งชาติ ซึ่งครั้งนี้โมก็ไม่ลืมเอาเล่มพาสปอร์ตมาด้วยอย่างแน่นอนค่ะ ลานกางเต็นท์ที่อุทยานมีสองจุด จุดแรกอยู่ด้านหน้าอุทยานค่ะ เป็นลานสนามหญ้า แต่พื้นจะ slope หน่อยค่ะ แต่ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะมาก ตรงนี้เลยกลายเป็นที่จอดรถไปซะแล้วค่ะ เรามาที่ลานกางเต็นท์ที่สอง จะอยู่เลยศูนย์บริการนักท่องเที่ยวไปอีกค่ะ มาถึงแล้วเราก็เดินหาจุดกางเต็นท์กันก่อนค่ะ
โหแต่นี้ก็เยอะเหมือนกันนะ เดินเดินไปนู้น ดูตรงนู้นนะ
ก็ slope ไม่เยอะมากนะคือมัน
สรุปว่าเราเลือกกางเต็นท์ตรงข้ามกับค่ายเยาวชนค่ะ รถรางชมวิวนี้เป็นบริการจากวิสาหกิจชุมชนตำบลบ้านไร่ บริการรับส่งนักท่องเที่ยวที่มาชมวิวทุ่งดอกกระเจียว และจุดเช็คอินอื่นๆในอุทยาน กับค่าบริการราคาย่อมเยา ผู้ใหญ่คนละ สามสิบบาท เด็กคนละ ยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ กิจกรรมช่วงบ่ายนี้เราจะนั่งรถรางไปชมทุ่งดอกกระเจียวกันค่ะ ขณะที่เราเดินทางก็มียุวมัคคุเทศก์บรรยายให้ความรู้กับนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ
ค่ะ ลานหินหล่อนะคะก็มีหินรูปร่างสามประเภทได้แก่หินภูพานหินพระวิหารและหินภูกระดึงค่ะหินเหล่านี้นะคะจะมีอายุประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยสามสิบ ล้านปีจัดอยู่ในช่วงยุคจูราสสิกถึงไทรแอสซิกเป็นไดโนเสาร์ของเรานั่นเองนะคะ
รถรางจะนำเราไปส่งยังจุดแรกก็คือ ลานจอดรถใกล้ๆกับผาสุดแผ่นดิน
ท่านนะคะโปรดตรวจสอบกระเป๋าสัมภาระของท่านก่อนลงจากรถด้วยค่ะท่านใดนะคะที่ต้องการจะบริจาคทุนการศึกษาให้แก่ทางประเทศนะคะก็สามารถนำมาบริจาคได้ที่ตู้ด้านหน้ารถได้เลยค่ะ
และบริเวณใกล้ๆนี้มีกิจกรรมยิงธนูไว้บริการกับนักท่องเที่ยวได้โชว์ความแม่นยำกัน และยังมีจุดชมวิวสวยๆ ที่มองเห็นทุ่งกังหันลมอยู่ไกลๆค่ะได้เวลาที่เราเดินไปยังจุดเช็คอินต่างๆกันแล้วค่ะ ตอนนี้เราจะผ่านผาสุดแผ่นดินไปก่อน ค่อยกลับมาอีกครั้งในช่วงเย็น เพื่อชมวิวพระอาทิตย์ตกกันอีกทีค่ะ เราเดินมาทางซ้าย ทางนี้สามารถเดินไปถึงทุ่งดอกกระเจียวได้ เดินไม่ไกลแค่ สามร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นค่ะ แนะนำให้เดินมาตามเส้นทางนี้ค่ะ เพราะจะเป็นเนินลาดลงไป เดินง่ายไม่เหนื่อยเลย จากตรงนี้ก็เดินพ้นเขตป่า จะเจอทุ่งดอกกระเจียวค่ะ
Call it a day.
ทางเดินชมดอกกระเจียวเป็นสะพาน ยาวผ่ากลางทุ่งดอกกระเจียว ให้เราได้เดินชมอย่างสะดวกสบายเลยค่ะ
Hiding in the sands on Mars. Hijack a flying saucer. Steady on the hand, fly home, sweet home, where the saucers go to get all cleaned up and put away. Call it a day.
เมื่อเราลงมาถึงถนนจะมีป้ายทุ่งดอกกระเจียวให้ถ่ายภาพด้วยค่ะ จุดเช็คอินต่อไปคือลานหินหน่อ เนื่องจากปริมาณนักท่องเที่ยวมีจำนวนมาก ที่รอโดยสารรถราง เราจึงเดินลงไปแทน ระยะทางเพียง แปดร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ
ตอนนี้เราเดินลงมาเรื่อยๆนะคะ มาถึงลานหินหน่อแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าธรรมชาติในการสร้างหินแต่ละอย่างเนี่ย มันมหัศจรรย์ขนาดไหน
How many mountains to get some confidence? How many debates to earn some tailwind?
ลานหินหน่อ แต่เดิมนั้นเป็นลานหินปกติ เมื่อถูกกระบวนการผุพัง และสร้างสรรค์จากธรรมชาติ ที่มีลักษณะเป็นเสาหินและกำแพงหินทราย อายุรวมกว่าร้อยล้านปีเลยทีเดียว เป็นโครงสร้างของหินที่มีการตกตะกอนจากกระบวนการกัดกร่อนจากธารน้ำที่ไหลเชี่ยว ซึ่งเกิดการกัดเซาะตามระนาบรอยแตกแนวดิ่งลงไป ทำให้เกิดเป็นลักษณะที่โดดเด่นแบบนี้ค่ะ
Oh, ooh, ooh, what to do? I am me and not you. Ooh, ooh, what to say? Please make the strain go away. Pretender.
เดี๋ยวเราจะไปลานหินงามกันค่ะ
How many right turns?
จากตรงนี้ไปจนถึงลานหินงาม ระยะทางประมาณ หนึ่งกิโลเมตรค่ะ แต่ลานหินงามตั้งอยู่บนเนินเขา ครั้งนี้โมคงต้องใช้บริการรถรางค่ะ หลังจากแวะเติมพลังที่ร้านค้าทางเข้าลาน ก็พร้อมลุยกันต่อค่ะ ที่มาของชื่ออุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ก็คือที่นี่ค่ะ เป็นอีกจุดเช็คอินที่โมแนะนำเลยค่ะ นอกจากทุ่งดอกกระเจียวแล้ว ที่นี่เป็นอีกจุดท่องเที่ยวที่เป็นเอกลักษณ์ในแบบเสาหินรูปทรงต่างๆ ที่เพื่อนๆได้เห็นแล้ว ต้องยิ้มได้อย่างแน่นอนค่ะ จะเป็นเสาหินแบบไหนบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ ความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ หินฟีฟ่าเวิลด์คัพ เหมือนเนอะ
Ooh, ooh, what to say? Please make the strain go away.
จุดที่สองคือหินถ้ำมองค่ะ แล้วเจอแล้ว หินถ้ำมอง ต้องดูอะไรไม่รู้ อี
Anything else you try.
เป็นหินที่มีรูขนาดเล็กที่สามารถมองทะลุไปเห็นอีกฝั่งได้ และจุดต่อไปก็คือ หินปราสาทค่ะ ด้านหนึ่งมีลักษณะเหมือนเป็นเสา ค้ำหินที่มีลักษณะเหมือนหลังคาขนาดใหญ่เอาไว้
Show me how to succeed. My wallet is spreading thin. Oh. Ooh, ooh, what to do? I am me and not you.
ใกล้ๆกับหินปราสาท เราจะมองเห็นหินรูปร่างแปลกๆ ที่หน้าป้ายเขียนว่า หินแม่ไก่ยักษ์ เพื่อนๆว่าเหมือนไหมคะ
Pretender, tell me what to
และจุดต่อไปเป็นหินที่ขึ้นชื่ออีกก้อนค่ะ หินอะไรไปดูกันเลย
Show me how to succeed. My wallet is spreading thin. Oh, ooh, ooh, what to do?
ที่ต่อไปที่เราจะไปนะคะ คือลานหินเรดาร์ค่ะ
Ooh, ooh, what to change? I seem to be stuck in this lane. Pretender.
มันเป็นสองอันอ่ะ ต้องอยู่ทางนู้นแน่เลย นี่เดินขึ้นไปอีก เนี่ย อะไรวะ
นั่นฟีฟ่านั่นป้ายฟีฟ่า
ข้างหลังนั่นไงเรดาร์เจอแล้ว นู่นนู่น อยู่ข้างหลัง
แต่เดินมาตรงนี้ก็บังเอิญเจอหินราชสีห์อยู่ข้างๆเราค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปยังหินเรดาร์ เราจะเจอหินช้างเอราวัณก่อนค่ะ
Every living thing be to me a mother, both hands on the wheel. Show me faded color.
และหินก้อนสุดท้ายที่เราจะไปดูกันนะคะ ก็คือหินเรดาร์ค่ะ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
I want in the dream we are together. You could call it a vision or tether. All at once I can see it, we're back together.
ตอนนี้เหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ก่อนที่จะหมดเวลาเที่ยวชม เราจะกลับไปยังจุดชมวิว ผาสุดแผ่นดิน เพื่อชมวิวช่วงพระอาทิตย์ตกดินกันค่ะ
Take me to the jungle.
เดี๋ยวเราไปผาสุดแผ่นดินกัน ไปดูจุดชมวิว ไป
Read to me your poem. Sing to you a song. Drunk in my devotion, laid out on your chest. Student of a
ผาสุดแผ่นดินเป็นจุดชมวิวที่มีแนวหน้าผาและชะง่อนหิน ทิวทัศน์อันสวยงาม มองเห็นเทือกเขาอันสลับซับซ้อน
We are together. You could call it a vision or a tether. All at once I can see it put back together. You could call it a vision.
ที่แห่งนี้ตั้งอยู่บนจุดสูงสุดของเทือกเขาพังเหย เป็นเทือกเขาที่ตั้งอยู่ตรงพื้นที่รอยต่อสามภาคของไทย คือภาคกลางที่จังหวัดลพบุรี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดชัยภูมิ และภาคเหนือที่จังหวัดเพชรบูรณ์ สูงประมาณ แปดร้อยสี่สิบหก เมตร จากระดับน้ำทะเลค่ะ ขึ้นชื่อว่าเป็นหน้าผาต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินที่บริเวณนี้อย่างมากเลยนะคะ
All at once in a dream, we are together. You could call it a vision or a tether.
สำหรับการท่องเที่ยวของเราในวันนี้ ใกล้จะหมดเวลากันแล้ว แม้ว่าจะยังขาดจุดเล็กจุดน้อย แต่ก็ยังรู้สึกเต็มอิ่มกับเวลาที่มีค่ะ รู้ตัวอีกทีเราก็รู้สึกหิวกันแล้ว รีบกลับไปที่เต็นท์ของเรา ก่อนรถรางเที่ยวสุดท้ายจะหมดในเวลาหกโมงเย็นค่ะตอนกลับมาถึงเราไปหาซื้ออาหารเย็นกัน แต่ร้านค้าปิดหมดแล้วค่ะ พอจะมีผักอยู่ในกระติกน้ำแข็ง ทำเมนูง่ายๆทานได้ พักผ่อนก่อน เจอกันตอนเช้าค่ะ
สำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดที่อยากจะชมสายหมอกในยามเช้าหรือพระอาทิตย์ตกในยามเย็นสามารถนำเต็นท์ของท่านมากางได้
ในตอนเช้าบรรยากาศการท่องเที่ยวได้เริ่มต้นกันอีกครั้ง เป็นเหมือนนาฬิกาปลุกให้เราลุกขึ้นมาสัมผัสบรรยากาศยามเช้า
It's funny how it all played out. Broken dreams seldom get realized. For me, you were a part of life that escaped and left me outside. But who could see the will of time?
เดี๋ยวเราไปอาบน้ำแล้วล้างจาน ก่อนที่จะออกไปหาอะไรทานกันค่ะ
Wasn't over yet, and no one can tell what's coming next.
ห้องน้ำในอุทยานมีหลายจุดค่ะ กระจายอยู่ทั่วๆอุทยาน ใกล้ๆลานกางเต็นท์มีสองจุด ถ้าเรื่องความสะอาดแล้วก็ไว้ใจได้ค่ะ เพราะมีเจ้าหน้าที่มาทำความสะอาดตลอด มีจุดล้างจานอยู่ใกล้ๆห้องน้ำ มีถังขยะสำหรับทิ้งเศษอาหารด้วยค่ะ ที่อุทยานมีร้านค้าสวัสดิการด้วยค่ะ เราสามารถเดินจากลานกางเต็นท์มาทานที่นี่ก็ได้ค่ะ มีให้เลือกมากมายเลย ข้าวราดแกง ก๋วยเตี๋ยว ข้าวมันไก่ ต้มตำไก่ย่าง สำหรับถ้วยจานที่ทานเสร็จแล้ว ยกไปเก็บในจุดคืนภาชนะด้วยนะคะ ด้านหน้าเป็นร้านสวัสดิการ มีเครื่องดื่ม ขนมขบเคี้ยวด้วยค่ะ และข้างๆร้านจะมีพื้นที่สำหรับสูบบุหรี่ไว้ให้ค่ะ ริมถนนด้านหน้าอุทยาน มีร้านค้าผลิตภัณฑ์โอท็อป สินค้าชุมชน เช่นเสื้อผ้า อาหาร เครื่องดื่ม ผัก ผลไม้ โมก็ไม่พลาดลองซื้อดอกกระเจียว เอากลับไปทำอาหารที่บ้านด้วยค่ะ ทุ่งดอกกระเจียว นอกจากจะมีที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามแล้ว ยังมีอีกที่หนึ่งที่สามารถชมดอกกระเจียวได้ค่ะ ตอนต่อไป โมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติไทรทอง สัมผัสไอหมอก
That's all right.
ถ่ายรูปที่ผาหำหด ชมความสวยงามของทุ่งดอกกระเจียวกันค่ะ
And to me, that's all.
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปด้วยนะคะ
You know, to me, that's all right.